สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ แปดโมงสิบห้านาทีค่ะ อุณหภูมิ สี่องศานะคะ อุ่นกว่าเมื่อวานหน่อยนึง ในคลิปนี้เราจะมาย้ายต้นผักแพรวนะคะ เข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดินจากหลุมปุ๋ยหมักนะคะ ใส่ลงไปหน่อยนึงในกระถางก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็เข้าไป เอ่อ ในบ้านปลูกผักนะคะ ทีนี้เราก็จะขุดผักแพรวนะคะ จากตรงนี้มาลงกระถางนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปเก็บในบ้านนะคะ แต่ว่าเราจะย้ายเข้าไปไม่หมดนะคะ ส่วนจะทิ้งไว้ส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นการทดลองว่าหน้าหนาวเขาจะรอดไหมนะคะ ดูก่อนนะว่าจะแยกตรงไหนดี โหหอมมากเลยอ่ะ เนี่ยจังหวะที่มาจับแบบเนี้ยหอมหอม คิดถึงลาบเลย เออได้ละ ได้จุดที่จะแบ่งละ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยเราจะทิ้งแขนงเล็กไว้ในนี้เนาะ เอากอใหญ่เข้าบ้านนะคะ โอ้ยนี่ได้ละ ว้ายได้แล้วได้แล้วนี่ค่ะ ยังงามเลย ส่วนนี้ลงกระถางเลย ลงกระถางเลย แล้วเราก็เอาดินจากตรงนี้แหละ มากลบเลยค่ะ เดี๋ยวรดน้ำทีหลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีน้ำ <laughs> ช่วงหน้าหนาวเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีปุ๋ยเยอะนะคะ แค่ให้เขาได้น้ำนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้เขาไม่ตายช่วงหน้าหนาว พอปีหน้าเราก็เอาออกมาปลูกเข้าไป ปลูกลงไปตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ผักแพวปลูกง่ายมากเลยนะคะ ขอแค่ให้เรามี มีกิ่งที่มีรากติดมาด้วยอะแค่นั้นแหละ ลงดินปุ๊บ โอ้โห โตเลย รากเขาแตกเร็วมาก ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลย รดน้ำอย่างเดียว ใส่อะไรเขาก็โต ปลูกใกล้อะไรก็ไม่มีปัญหา เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้ต้นผักแพวพร้อมที่จะยกเข้าบ้านแล้วนะคะ ปีหน้าเราก็จะได้มีผักแพวกินอีกนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ไงเสร็จแล้วผักแพวของเราสวยๆ เราก็จะกลบนะคะ กลบตรงนี้ เอาผักแพรวหลบไปก่อนนะ ทีนี้เราก็ก็กลบนะคะ กอนี้ อันนี้เป็นกอย่อยนะคะที่แตกแขนงออกมาจากกอใหญ่ที่เราขุดไปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำนิดนึงนะคะ เหมือนเขาจะเริ่มแห้งนิดๆคะน้าก็ฟื้นตัวนะคะ ที่ปลูกไว้ โตขึ้นมาหน่อยนึง